สวัสดีครับนี่คือรายการ สถานีแบบวุดวุด Present ครับวันนี้เราก็จะมา ประมวลภาพ คลิปวิดีโอที่อยู่ใน สถานีของเราใน channel ของเรานะครับตลอดหนึ่งปีเรามีเรื่องราวอะไรมาให้คุณได้ชมกันบ้างนั้น ไปชมกันก่อนเลยครับ ขอขอบคุณการกดติดตามสถานีแบบวุดวุดขอขอบคุณ ท่านผู้ชมที่กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราครับ เราจะมีโปรแกรมอะไรมานำเสนอถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ สถานีแบบวุดวุดครับก็เป็นสื่อ ช่องทางที่นำเสนอเรื่องราวสาระความรู้และบันเทิงนะครับก็ขอฝากช่องสถานีแบบวุดวุดครับกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ สวัสดีครับ